ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ หืม ระดับของความเป็นศัตรูลดน้อยลงกว่าครั้งที่แล้ว
อาจารย์ ท่านมาเหรอ
นี่เจ้าตกแต่งพวกนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
ข้า ข้านึกถึงอดีต ที่เราสองคนเคยใช้ชีวิตร่วมกัน เหมือนอย่างนี้น่ะ อาจารย์ อาจารย์ ท่านจะดุข้าอีกไหม
ไม่หรอกตามไปที่เจ้าชอบ เออ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
อาจารย์ นั่งลงก่อนสิ ข้า อยากทำไก่ย่างให้ท่าน
อืม เจ้าคิดมากไปแล้ว เจ้าเรียนรู้สิ่งนี้เมื่อไหร่
นายพรานที่เชิงเขาสอนข้า
โอ้ เขาสอนเจ้าย่างไก่ด้วยไฟปีศาจงั้นเหรอ
ข้าสร้างมันขึ้นมาเอง มันมีกลิ่นพิเศษน่ะ เสร็จแล้ว เชิญอาจารย์ชิมได้เลย
เจ้าไม่มีอะไรจะพูดกับข้าเลยเหรอ
ไม่มี ทำไมท่านถึงถามล่ะ
ไม่มีอะไร
เป็นไง อร่อยไหม
อืม อร่อยมาก มันอร่อยแต่พระที่เจ้าเป็นคนปรุงมัน
เฮ้
<laughs>
ท่านรู้มาตลอดใช่ไหม
เมื่อดูจากความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบัน เจ้าคงฆ่าข้าได้โดยการวางยาพิษใช่ไหมล่ะ
ท่านรู้ว่ามันมีพิษ แต่ท่านก็ยังกินมันงั้นเหรอ
ถ้าเจ้าอยากให้ข้ากิน ข้าก็จะกินมัน ข้าไม่สามารถปล่อยให้ความพยายามของเจ้าสูญเปล่าได้หรอก
เจ็บไหม นั่นคือพลังปราณน้ำดับที่สะสมอยู่ในส่วนลึกของนรกฝังปีศาจ แม้ว่าท่านจะมีความสามารถและทักษะอันทรงพลัง แต่เมื่อท่านกินมันเข้าไป พลังชีวิตของท่านก็จะจางหายไปในไม่ช้า
ปราณน้ำดับสินะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้เจ็บมากขนาดนี้
ท่านเองก็รู้สึกเจ็บปวดเป็นด้วยเหรอ แต่ความเจ็บปวดนี้ มันยังห่างไกลจากสิ่งที่ข้าเคยเจอมาตลอดหลายปีนี้มาก
งั้นก็มาฆ่าข้าเลยสิ ตอนนี้ข้าถูกวางยาพิษต่อหน้าเจ้าเลยนะ ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ได้เตรียมการสำรองใดๆไว้หรอก
ย่า
อื้อ
ข้ารู้ว่าเส้นทางอันสิ้นหวังของข้าเต็มไปด้วยความมืดมน แต่ท่านยังคงเข้ามาเพื่อให้ความหวังกับข้าอยู่เรื่อย เพียงเพื่อทำลายมันลงครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าจะฆ่าท่านอีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง ข้าจะทำให้ท่านรู้สึกสิ้นหวังเหมือนที่ข้าเคยรู้สึก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ย่า ในปีต่อๆไป ข้าคือความมืดมนของท่าน เมื่อเราพบกันอีกครั้ง ท่านจะเจ็บปวดมากกว่านี้
นางพูดจาโหดร้ายมาก เออ แต่นางก็ยังฆ่าข้าไม่ได้
นายท่าน ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไม่เป็นไร แค่ใช้เวลาพักฟื้นสักหน่อย เจ้า เจ้าก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
เมื่อสักครู่จ้านหงอี้หนีไป ข้าน้อยอยากจะหยุดนาง แต่ข้าน้อยกลับถูกทุบตีแทนนะขอรับ
เอาละ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ หาคนในระดับกึ่งป่าให้ข้าสิบคน ไม่ต้องพิถีพิถันเรื่องแหล่งที่มาของพวกเขา
ขอรับ
ด้วยสภาพจิตใจของนางในปัจจุบัน นางควรรู้สถานการณ์ของนาง แค่อย่าทำเสียงดังเกินไป
ดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบได้ล่าถอยไปยังเมืองสกายเดียแล้ว คุณชายฉางเกอพวกเราอาณาจักรเบื้องบนมีข้อได้เปรียบมากเราควรได้ตามไปหรือไม่
เมื่อได้ยินว่าคุณชายฉางเกอมาขวัญกำลังใจของพวกเราก็เพิ่มขึ้น มาใช้ประโยชน์จากชัยชนะ แล้วไล่ตามพวกเขาไปกันเถอะ
อย่ารีบร้อนเกินไปในสมรภูมิระหว่างสองกองทัพ เมืองสกายเดียและเทือกเขาทั้งเก้าเชื่อมต่อกัน และได้รับการปกป้องด้วยค่ายกลอันยิ่งใหญ่ หากเราบุกตอนนี้จำนวนผู้เสียชีวิตก็จะยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ตามที่คุณชายฉางเกอบอก แล้วเราควรทำยังไงต่อไปขอรับ
ไม่ต้องรีบร้อน หากมันยากที่จะบุกทะลวงจากภายนอก งั้นเรามาเริ่มจากภายในกันก่อนดีกว่า
กูช้างเกอ ข้าข้าเถอะ
เจ้าหนูหลินอู่เป็นคนรักของเจ้าใช่ไหม ดูเหมือนเขาจะรักเจ้ามากเลยสินะ เจ้าคิดว่า เขาจะมาช่วยเจ้าหรือเปล่า
เขามาแน่ แต่ข้าไม่อยากให้เขามา หากเจ้าไม่ผนึกการบ่มเพาะของข้า ข้าคงฆ่าตัวตายที่นี่ไปแล้ว
ได้ยินมาว่าแกนกลางค่ายกลของเมืองสกายเดียถูกผนึกไว้อยู่ภายในเมือง โดยเจ้าเมืองในอดีต นี่เป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเราในการพิชิตเมืองสกายเดีย ตราบใดที่เขายินดีที่จะมอบแกนกลางค่ายกลให้กับข้า ข้าก็ยินดีที่จะไว้ชีวิตเจ้า รวมทั้งชีวิตของเขาด้วย ครอบครัวของเจ้าก็สามารถขึ้นสู่อาณาจักรเบื้องบนได้ กลายเป็นกองกำลังรองของตระกูลเซียนกู่และรับการคุ้มครองจากเรา
เอ๊ะ ข้าข้าซะ ข้าจะไม่มีวันเปิดดินแดนนกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบแน่ ข้าจะไม่ทรยศต่อคนของข้าเด็ดขาด
ลองคิดดูดีๆ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ข้าจะให้เจ้า เจ้าคงจะไม่อยากให้คนรักของเจ้าต้องตายไปโดยเปล่าประโยชน์หรอกใช่ไหม หากเจ้าไม่อยากทำให้ลินอู่ต้องตาย เจ้าควรพิจารณาถึงผลที่ตามมาก่อนนะ
อืม
นายท่าน แหล่งที่มาพร้อมแล้วขอรับ
ดีมาก ย่า
นี่เจ้า เจ้า เจ้าทำบ้าอะไรเนี่ย
ฟื้นฟูด้วยวิธีนี้เร็วกว่ามาก เมืองสกายเดีย เฮ้ เขาคือลินอูใช่ไหม ข้าได้ยินมาว่า เขาคือผู้ที่ว่าสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลกของเรา นั่นก็คือขวดน้ำเต้าสังหารอมตะ เพื่อช่วยคนรักของเขาใช่ไหม เขาเห็นแก่ตัวเกินไป เขาอาจจะต้องเสียสละผู้คนอีกมากมายในอนาคต เขาไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ เฮ้อ อีกฝั่งก็มีกูช้างเกอร์และตัวละครอื่นๆที่ไม่มีใครเทียบได้ โลกของเรา มีแต่คนประเภทนี้เท่านั้น บ้าเอ้ย หืม
หลินอู
เจ้า เจ้าเป็นใคร เจ้ารู้ชื่อข้าได้ยังไง
ข้าคือเทพธิดากวางสวรรค์
เทพธิดากวางสวรรค์ เทพธิดาที่ลือกันว่าเป็นผู้พิทักษ์ของเมืองสกายเดียน่ะเหรอ
ข้าสามารถช่วยเจ้า รักษาคนรักของเจ้าได้
ท่านจะช่วยข้าช่วยรู้เรื่องนั้นหรือ มีข่าวลือกันว่าเทพธิดากวางสวรรค์มีความเชี่ยวชาญที่น่าอัศจรรย์เหนือเต่าอันยิ่งใหญ่ ดังนั้น หากข้าขอความช่วยเหลือจากนางละก็
ไม่มีเหตุผลที่ต้องสงสัยเลย มันเป็นหน้าที่ของข้าเสมอ ที่จะปกป้องสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในดินแดนโลกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยที่อยู่ของข้า
ไม่มีปัญหา ท่านต้องการให้ข้าทำอะไร
สามวันต่อจากนี้ หาคนช่วยแล้วออกเดินทาง ข้าจะไปกับเจ้าอย่างลับๆ
เยี่ยมไปเลย ลู่ลั่วรอดแล้ว เขาเสียสติไปแล้วเหรอ
เป็นคนที่น่าสงสารจริงๆ
ด้วยความช่วยเหลือของเทพธิดากวางสวรรค์ ข้าอาจสามารถกำจัดกูฉางเกอได้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต
ฮึบ นายท่าน ท่านตั้งใจจะไปที่ทะเลเครื่องหมายเขตแดนจริงๆเหรอ ในฐานะเทพธิดากวางสวรรค์ นี่คือชะตากรรมของพวกเราเสมอ อย่ามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้เลย ข้าน้อยไม่เข้าใจ จากการทำนายสิบครั้งที่ท่านทำเกี่ยวกับกูช้างเกอร์ มีถึงเก้าครั้งที่ไม่เป็นความจริง แม้ว่าครั้งเดียวที่ท่านประสบความสำเร็จ แต่ท่านก็สามารถเห็นได้เพียงความมืดเท่านั้น แม้ว่าจะรู้ว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด แต่ทำไมท่านถึงยังคงยืนการที่จะต่อต้านเขา นายท่าน ตอนนี้ โลกทั้งสองกำลังทำสงครามกัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้า แม้ว่าข้าจะไม่ไป เขาก็จะมาในที่สุด เจ้าจะต้องค่อยๆเติบโตขึ้น และในที่สุดก็ต้องแบกรับงานใหญ่ๆเหล่านี้ และทำตามคำเรียกร้องของเรา หากข้ากลับมาไม่ได้ ความปลอดภัยของเมืองสกายเดียจะอยู่ในมือของเจ้า ไม่ต้องเสียใจไปหรอก เพราะกูช้างเกอก็เป็นแค่รุ่นเยาว์ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าข้ากลับมาได้ล่ะ
คิดได้หรือยัง
ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรก็ตาม ไม่ว่าเจ้าจะเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนก็ตาม เจ้าจะทำให้ข้าทรยศต่อดินแดนโลกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบไม่ได้
เสียเวลาหายใจจริงๆเซินฉุน ไปเหลียนเอ๋อบอกเจ้าทุกอย่างหรือยัง
เจ้าค่ะนายท่าน นางได้เล่าให้ข้าฟังทุกอย่างแล้ว
จัดการซะ
รับทราบ อือ อะ อ่า อือ
ท่านยายลู่ตำแหน่งที่กูชังเกอให้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ไม่ไกลแล้ว เขาเลือกบริเวณขอบสนามรบเพราะกลัวว่าเจ้าจะไม่กล้ามา
เขาประเมินข้าตามไป หัวใจของข้าเป็นหิน มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
จงพาทุกคนออกไปหลังจากที่เจ้าช่วยคนที่เจ้ารักได้แล้ว
เทพธิดาควางสวรรค์ แล้วท่านล่ะ
ข้าจะไม่ให้คนไล่ตามเจ้าไป ขณะที่ข้าแก้ปัญหาอันน่าปวดหัวใหญ่โตของดินแดนโลกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ
เจ้ามาแล้วสินะ ในที่สุด เจ้าก็ได้ทำตามที่คาดหวังไว้
กูช้างเกอ
ท่านหญิง
ข้าทำตามที่เจ้าบอกแล้ว เจ้าจะคืนลู่ลั่วให้ข้าได้หรือยัง
ลินอู ทำไมเจ้าถึงโง่อย่างนี้
ลู่ลั่วเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร ไปซะ อย่าเข้ามา
รักแท้เหรอเนี่ย แม้แต่ข้าเองก็ยังซึ้งใจเลย
กูช้างเกอเจ้ายังต้องการอะไรอีก
โอ้ ทำเรื่องหนึ่งให้ข้าหน่อยสิ
เจ้าคิดว่าข้าจะยังไว้ใจเจ้าได้อีกไหม เจ้ามันไอสัตว์ละเลวน่ารังเกียจ
เจ้ามีทางเลือกเหรอ
อ้า
ข้าสงสัยว่านางจะทนต่อแรงกระทบจากคลื่นทะเลที่ซัดเข้ามาได้หรือไม่ นางจะถูกทุบจนแหลกเป็นชิ้นๆหรือเปล่า ท่านหญิง
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ วางนางลง แล้วเราค่อยคุยกัน
ลินอูอย่าทำ เขาต้องการให้เจ้าทำหน้าที่เป็นสายลับของเขา และเปิดแกนกลางค่ายกลของเมืองสกายเดีย
ลู่ลั่ว
ข้ามีความสุขมากที่ได้เห็นเจ้ามาช่วยชีวิตข้า ถึงตายข้าก็ไม่เสียใจแล้ว
ข้า
สิ่งที่นางกล่าวคือสิ่งที่ข้าหวังไว้จริงๆนั่นละ หากเจ้าตกลงตามคำขอของข้า ข้าก็จะปล่อยนางไป
อื้อ
แต่ถ้าเจ้าไม่ก็จงสวดภาวนาเพื่อที่เจ้าจะได้พบกับนางในชาติหน้า
ทรยศต่อดินแดนโลกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ หลินอู ไม่นะ
ข้าทำไม่ได้ และข้าก็ไม่สามารถยืนดูลู่ลั่วตายได้
ย่า
ฮึบ
โจมตีหลอกงั้นหรือ
ช่วยนาง ข้าไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่มันช่วยได้มากเลยละ
จะหนีหรือ
ไม่ต้องกลัว ข้าอยู่นี่แล้ว
ย่อ
กูช้างเกอ ถ้าเราได้เจอกันอีก ข้าจะไม่วิ่งหนีแบบนี้แน่
ฮ่า
อาต้า เจ้าตามเขาไป ข้ารู้ว่าเขามีบางอย่างที่สามารถพึ่งพาได้ แต่ข้าไม่คิดว่าจะเป็นคนอย่างเจ้า วิชาพิชิตสวรรค์ เจ้าคือเทพธิดากวางสวรรค์ที่ฆ่านักพรตของข้าหลายคนในอาณาจักรเบื้องบนใช่ไหม ถึงเจ้าจะรู้ แล้วยังไงล่ะ ข้าจะฆ่าเจ้าที่นี่ วันนี้